สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดซุบหน่อไม้ส้มกินครับพี่น้อง คิดอยากซุบหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้ผมนำเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจกันครับพี่น้อง พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งไปเฮ็ดนำกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มใหม่ๆ เฮ็ดได้พอปีแล้วมั้งครับ เขาเจ้าไปเอาต้นอยู่อั่น กอไผ่อยู่นามาเฮ็ดไว้พี่น้อง ใส่ขวดไว้ก็เลย มื้อนี้เห็นก็เลยคิดอยากนะครับผม เลยว่าสิต้มซุปกันล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ต้มสุกแล้ว บัดนี้เฮาสิซุปกันเลยครับผม มาซุป หน่อไม้อ่อนดีอยู่พี่น้อง พริกก็ใส่ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าหน่อไม้มันเผ็ดอยู่ พาพี่น้องเฮาไปซุปเลยครับผม ใส่บักพริก ใส่หอมลงไป คือใส่หอมก่อนบ่
ใส่ตำหน่อยๆ
เอาตำเลย
ตำพอเยอะๆ ตำหน่อยๆ นี่ นี่แหละ
ใส่ส่ำนี้บ่พริก
อุ้ย หน่อไม้มันเผ็ด
เออ เอาเลย
2 เม็ดก็พอแล้ว
ใส่หน่อไม้อ่อนๆ เลยครับพี่น้อง
หลายบ่ เบิดเลย
เอาส่ำนั้นละ เอาส่ำนั้นก่อน เออ
เนาะ
ต้มซุปสองเทื่อก็ได้ หอมเปรย์ปาดใส่เลย หอมเปรย์ นี่ละ ปาดใส่เลย ผักชีบ่ต้องใส่ก็ได้ มันบ่แม่นแนว
บ่ใส่ดอก ใส่แต่ต้นหอม
ใส่แต่หอมเปรย์กับต้นหอมก็พอแล้ว
ใส่แต่ขี้ไปเลย ขี้ฝรั่งไปเรื่อย ไป
ใส่หอมเปรย์ลงไปพี่น้อง พี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดก ใส่ชูรสแล้วครับ ใส่ลงไปแล้ว หน่อไม้อ่อนๆ มันสิกินแซ่บพุ้นแหละพี่น้อง นัวใส่กันเลย ง่ายๆ ครับ เมนูนี่พี่น้อง เป็นเมนูบ้านๆ แต่ว่าง่าย แต่ว่าแซ่บ ใส่น้ำให้หยัง มันบ่เป็นแนวใส่น้ำ
ใส่น้ำหน่อยหนึ่งถูกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ออกน้ำเอง
หน่อไม้มันบ่มีน้ำหรอก
บ่แม่นแกงหน่อไม้ ซุบหน่อไม้
มันต้องใส่จังซี่จะบ้างนี่
ชิมมึงดูก่อน
อันนี้เขาบ่ให้เค็ม ใช่ไป
เค็มอีก เจ้าใส่ยัง เอามาซิมมึงใหม่นะ ยังบ่มั่นใจปานใด
เค็มก็มีแค่ปลาแดก ปลาร้า
เอาละพี่น้อง ได้การแล้ว
ใส่อีกบ่
ได้การแล้ว ได้การแล้ว
ใส่เพิ่นเราเป็นหยังบ่
เอาใส่เลย
ไว้ก็บ่ได้ใส่
พอว่าเอาไว้ใส่มันไว้ หาเพิ่นซุบกินเอง แซ่บแล้วพี่น้อง เพิ่มหน่อไม้เข้าไปพี่น้อง แซ่บแล้ว
พอแล้ว พอ
โอเคแล้ว เอา แซ่บแล้วครับพี่น้อง โอเคแล้ว อู้ ได้หลายครับอยู่ครับพี่น้อง หน่อไม้ขวดเดียวเด้อครับ
สาวเฉิมมักกิน
หน่อไม้ขวดเดียวได้หลายเติบอยู่พี่น้อง
สาวเฉิมกับบ่าวหูดำมักซุบหน่อไม้ แกงหน่อไม้ สาวเฉิม
เอา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งบัดนี้ครับ ทอดซี้นทอดหยังพี่น้อง
เฮ็ดกินแบบสาวเฉิมกับบ่าวหูดำ
พอละ น้ำมันบ่ต้องเอาหลายปานนั้นดอก พอ พอ พอ
ไม่ เขาบ่ได้เอาน้ำ เขาเอานี่มันพอ
เอา สู้ไว้นะ เอา พี่น้องเฮาบัดนี้ ซุบหน่อไม้ส้มบ้านๆ ไปครับ ไปกินนำกันเลยครับผม
แซ่บๆ นำกันนะพี่น้อง มาเด้อค่ะ
พี่น้องครับ
อ้าว กินได้ปะ
ยัง แซ่บแซ่บพี่น้อง ได้การอยู่ครับ อ่อนดีพี่น้อง ทอดหมูแดดเดียวครับ
หมูแซ่บบ่
ครับ
สุกแล้วบ่ ไหม้บ่เนี่ย บ่
มื้อนี้บ่มีผักพี่น้อง มีแต่นี่แหละครับ ผักเกษตรครับ
เนี่ย เนี่ย ผักลวก
หน่อไม้กออยู่หม่องนั้นบ่ หวานดีเนาะ ปกติเขาต้มจักน้ำ ต้มน้ำเดียว
ต้มแค่นั้นน่ะ หน่อไม้มันบ่ส้ม บ่ต้มหลายดอก
ทอดหมูแดดเดียวพี่น้อง
นั่นอยู่
แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ไม่ใช่ หมูก็แซ่บนะ หมูทอดครับ เยี่ยมมากครับ ชอบมากครับ
ก็ต้มกินกับ ซุปหน่อไม้
โอ้ <coughs> เมนูบ้านๆเด้อพี่น้องแต่ว่าแซ่บครับ
ไข่เครื่องหน่วย บ่กินคำเดียวค่ะ สิบ่เบิด ประจำนะ
มันสิบ่ได้ดึงหูออกบ่เนาะบัดนี้ แซ่บปานนี้ เนาะ แซ่บอีหลีเด้ครับพี่น้อง บ่ได้ตั๋วกันครับ แซ่บดีใช่ไหม
มันบ่เปรี้ยวเนาะแม่เนาะ
หน่อไม้พอดีเลยแม่น
ผ
สมมันพอดีเนาะ หน่อไม้อ่อนแม่
กินแบบนี้
หน่อไม้อ่อนพี่น้อง
บ่เก็บดากดอก <laughs> มันบ่ได้เป็นริดสีดวงกินบ่ได้
แซ่บครับ เอาผักเกษตรครับ
เป็น
ไง ในการพี่น้อง ในการ แบบอ่อนดีครับ
นี่ยังเข้ากันอยู่
สิได้ดึงหูออกแล้วพี่น้อง มันแซ่บปานนี้
นี่ ข้าวเจ็ดอ่อน
ครับคุณบ่
ผักดีที่สุดของภาคอีสาน ผักกระถินน้อย เจอกระถินริมรั้ว
ผักกระเฉดกับสะตอคือกันบ่
คือกัน แต่ว่าสะตอมันกลิ่นแฮงกว่า
มันเป็นตระกูลเดียวกันเนี่ยเนาะ
แต่คนกินบ่เป็นคือกินบ่ได้เลย ปวดหัว
คล้ายๆ แบบว่า รสชาติมันคือกันอยู่ มันนี่เป็นของเขา มันนี่เป็นคล้าย
กระถินดีกว่า
ผักกระเฉดเทศมันเคย
สะตอมันแฮงเกิน
กลายพันธุ์เป็นสะตอ เปิดการพ่อ แซ่บอีหลีครับ
อร่อย อร่อย เดี๋ยวค่อยออกไป
โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง นี่คำใหญ่ๆ เบิ่งกันดูครับ แซ่บครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ ได้การเด้อครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง